อาจจะได้ ทำพิธี ทอดถวายที่ ผู้มีใจศรัทธาได้นำมา ถวายให้ แก่วัดหนองแล้ง
เอาเลยเอาเลยเดี๋ยวเพิ่นสวดก่อนเพิ่นนั่นก่อน
ได้เริ่มพิธี ให้ผู้ใดเป็นประธาน มาเชิญประธานมาจุดธูปเทียน บูชาพระรัตนตรัยที่ทรงภูมิบูชา
เดี๋ยว
นี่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 เลย นี่ เอาพี่น้องกราบพร้อมกัน ตังพุทธังอภิปูชยามา อิมินาสกาเลนะ ตังธัมมังอภิปูชยามา อิมินาสกาเลนะ ตังสังฆังอภิปูชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ มะยังพันเตวิสุวิสุรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ทุติยัมปิมยังพันเต วิสุวิสุรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ตติยัมปิมยังพันเต วิสุวิสุรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังทังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมั สรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะขมนังนิธิตัง
อามะพันเต
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะ
พุติยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
อ้าวพร้อมแล้วบ่ พุทธัสสะ มะยังพันเต อิมัง มัตตกะ สลีลัสสะ นาปนัฏฐานัง
ก็จะมีการล้อมสายสิญจน์ให้นะครับ
สัปปริวารัง
ล้อมสายสิญจน์ให้กับญาติโยมที่มาทำบุญสวดมนต์ให้นะครับ
พุทธศาสเน ภิกขุสังฆัสสะ นิยาเทมะ สาธุโนพันเต สวะกัตถะ มัตถุสังอิมัง มัตตกาสีลัสสะ นาปนัฏฐาโปรดจงรับ ซึ่งเรือน ที่เป็นที่เป็น ซึ่ง ซึ่งเผาร่างผู้ที่ตายแล้ว กับทั้งบริวารนี้ ก็แล การถวายซึ่งเรือน เป็นที่เผา ซึ่งร่างของผู้ตายแล้วเหล่านี้ ขอเป็นไปขอได้โปรดเป็นไป เพื่อการทำ เพื่อการกำจัด สิ่งปฏิกูล และน่ารังเกียจ ทั้งหลายด้วย เพื่อเป็นประโยชน์ด้วย แก่ผู้บริจาคปัจจัย ร่วมสร้างทั้งหลายด้วย ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
ปัจจัยมาถวาย
ปริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา วิวัจจันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติขายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสเนจังวุฒปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง อายุโทภะละโททีโรวันนะโทปฏิภาณโตสุขันตคาตาเมธาวีสุขัง อธิคาชติอายุทัตตวาพลังวันนังสุขันจะปฏิภาณโตที ยุยาสวาโหติยาทยาสุปปัจจติ ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาทาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต
พิธีต่อด้วยของเอง อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา ภวันตัง ภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขอขอบคุณขอบใจพี่น้องที่ได้ยิน